ครับ โอ้ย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 สีหน้าจะใจร้อนนะ
อยากไป
ใจเย็น
เคี่ยวไอ้เบิร์ดเลยกินน้ำเคี่ยว
ใจเย็น
เคี่ยว เคี่ยว เคี่ยวไป
โอ้ยสุดยอดเลย
บอก
ตามมา เดี๋ยวไม่จอยเห็นมองแล้วนะประเด็นน่ะ
เบื้องต้น
ไม่เห็น
เป็นไงเอ่ยเป็นไงเอ่ย เอ้ย เป็นไงเอ่ย โอ้ยกี่ไง
โอ้ยกินเองก็ได้มันดอก
แม่น
โอ้ยเอ้ยเป็นไง
บ่อยากกินเองวะ
เรียบร้อย
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องของพ่อไก่ครับช่องชิมเบิง
สวัสดีครับ
channel
วันนี้สิพามาเล่นเกมตั้งขวดกินซูชิครับนี่ยังเนี่ยซูชิใส่ยัง
วาซาบิครับ
ธรรมดาครับ
ธรรมดาครับ
ไปเลยเลยซอสเราไปใส่
ไปเลยครับ
เอานอน
เรียกปูน้อยไหมครับ
โอ้ดอย
เอา สอง ฮะ จุบ
ไม่ต้อง
ไปอุ้ย
อันนี้น้องไหม
ตัวกวนครับ
ได้
รู้สีเดียว บ่ได้เลย
กินปะ
กำลังเล่นอยู่ไหม อันนี้ก็ได้พี่น้อง
ได้ปะ
กูไปแม่
มายืนอยู่
เป็นไง เป็นไงจะบอก
อีก
เดี๋ยว
ไม่ต้องแอม
เป็นไงแซ่บบ่
อู้กัดตอนนี้มันก็เหี้ยเบิดแล้วขมิ้น กัดแบบไปเบิดเลยแม่
อืมแห้ง
เนี่ยคำเดียวเลย
ดอกต้นหนาว
เห็ดพลอยพูดว่ะ
ต้อง
มันตื่นเต้นไหม อะไร บ่ได้ไป
ตก
อันนี้ก็บ่ได้ไป
ไม่อยากเตะ เป็นไง ตาย หน้าหน้า
ดีครับผมไม่โดน
เออโอ้
เออข่อยบ่ได้วะ
บักซี่
เอาถึงว่าสำอีก
เอากินมานี่คำเดียวเลยบักซี่ เอา
ปากมันไหววะ
แต่ยังไม่อีก
เอาเลย
หนองไม่อะ
เนี่ยครับ ห่วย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 ดีนะยัดใจเราเนี่ย
อยากได้
ใจเย็น
เกี่ยวไปเบิร์ดไหนกินน้ำเกี่ยว
ใจเย็น
เกี่ยว เกี่ยว
เดี๋ยว
ไปดูไว้เกี่ยวเบิร์ดกันนั่งกิน
กี้มันดัง
คือยังน้อง
ตัวอย่างนี้
น้ำตาหงด้วย
เดี๋ยวหงไม่ละหน่วยไหม
กินกัน
ตากูไม่รอดเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
ไอ้ที่
ไม่ได้
มึงที่มึงเหรอ
เอาติเอาไอ้ที่หนึ่ง
นี่ โอ้ย
ยับโดนอีกเด้อมาแล้ว
บ่ได้ดอก สมพรปาก
ไม่อยากให้ย้อนหนูได้กินอ่ะอยากเดี๋ยวว่าสุด
กูเห็นยศมันได้กินไหม ถือว่าซามานี่ชิบหายล่ะ
แต่ให้
สูก็วนอยู่ซี่ล่ะแต่สูบ่ได้กิน
ไม่กิน
เราก็สิว่าให้กินให้กินไหม
รอเนี่ย
เอาเรียกเอาเรียกเอา
บ่มีหยัง
เอาอันที่มึงเลือกเอาอันที่เธอเลือกมา
มึงเสียกูโลด บ่มีผิดพลาด
ว่าอามยิ้ม
บ่มีขึ้นดัง
อามยิ้มว่าอามยิ้ม
แล้วยิ้มธรรมดานั่นล่ะ
ว่าอามยิ้มว่าอามยิ้มว่าอาม
คำเดียว
คำเดียวเลยคือจังบักซี่
อามยิ้ม
เป็นตะแคงแท้
ว่าอาม
นี่เดี๋ยวน้ำ
บ่
นั่นเห็นบ่มันบ่มีหยัง
นอกไปแหละ
อามยิ้มว่าอามยิ้ม
ผู้ใดไปไหน
มาจะแม่น
เอาถุงมือเอามาส่ง
น้ำนี่เป็นผู้
แต่บ่
มันก็เอาเผ็ดเผ็ด
ทำไม่ไหวเลย
อย่าให้ บ่ทันได้กินดอกบ่ได้บ่ได้ บ่ได้ เจอบ่ได้กินนี่แหละ โอ้ย โน้ อู้สุดยอดเลย อร่อยอยู่ครับ หน่วย มา
หลายแบบเลย
เอาให้
เงิน
เอาทียังไม่ให้เลย
เงินเลยเงินเลย เงินเลย เหลือเห็ดปากแต่ สวยมาก กิน แบบรอ
อันนี้มันก็หลายว่ะ
เป็นยังไงกัน รู้สึกค่ะ
เออคิวต่อไป
อ๋อ
กินให้เบิดได้คล้ายๆถึงนั้น
เจอโยนให้บันได
ไปจ้ำ
เขาได้กินมาทุกคนเหรอดิเต๋
เราอยากกินไหม
กินเลย
อยากถือ
พี่บ้ง นี่จากหันได้เอานี่ได้ปลาหมึก
อื่นน้ำได้กินดังน้ำนั่น ไม่ลงได้หรอก อื่นนั่นเนี่ยเดี๋ยว
รู้สึกว่า นี่มันมีปลาซิบิ
นี่
อันนี้ก็เป็นตะมี่ดอกความสีคือกัน
อันนี้มันมีสามสองนี่
แอมแอมแอม บ่มีเป็นบ่เลีย
นะกินเลยคันได้จับก็คือกินคำเดียวความ
เป็นไง
เดี๋ยวไปเรื่อย
พาครับพี่น้อง มันมีวาซาบิ
ตามไหนอีก ไปสิ
ๆอิว
จำว่าเคยได้กินแล้วเนาะแล้ว
เคยจำมอมือที่เดียว
ไปหาเห็นมาดูแล้ว ได้กินของมัน
ปัตตานีโยนให้ที่บัดนี้
ยิ้มยิ้มยิ้มมาก
โอ้ย
ขอกินซะ
อุ้ยอยากปากว่ะ
ขอกินซะ ช่องมันอยู่ด้านนี้ มันต้องมีจังหวะของมัน หย่อนมือลงไปเล็กน้อย จึ๊บ อีก
มันโอ้ เหลืออีกสี่คุกพอดี
ไปกินบ้านน่ะ
ผ่านอยู่ครับพี่น้อง
ไปเด้อเข้าไปหมุน
เลือกเอา เลือกเอา เร็ว
เอาไหมเอาเลยใส่เลย
คำเดียวเลยอึ๊บ อึ๊บอู้หูเดี๋ยวเดี๋ยวจะป้าให้มัน
ไปเลย
เดินเตรียมหน้าไว้
เราจะ ยังครับ
บ่ทำมันพยายามแล้วมันโดดอยู่เด้
เอ๊ะบ่เป็น
เขาต้องบ่ให้ถูกตั้งให้ไม่จอยกินเลย
บ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
พันกระสัน
กินไปตั้งตอนแล้ว
กระสัน
วาซาบิไหม
ฮะ
วาซาบิไหม
จากว่า
กินไปตั้งตอนแล้ว
เพิ่งสอง
เออได้
เออนี่นี่หนึ่ง
เค็มอันแรกมันเค็มอันนี้เค็ม
ว่าตอนนี้คันข่อยโยนตังข่อยให้อีเตอร์กิน
เอา
แล้วข่อยสิเป็นคนเอาตอนเหลือของข่อยบ่หัวเด้ ว่าตอนไหน
เดี๋ยวไปลูกพี่
ไปเอาแถวเอาแถวเอาแถว
ไป ไปทำไม
พี่
ไปเติม
ก็ตัง
ไป เลย
เนาะเนาะข่อยมึงข่อยเนาะเนาะละมึง
ข่อยแน่
โอ้โห เขาเบียงแห้งปวด
จำเบียงได้ไหนวะ
พี่
ไป มึงเสียไปตัวนี้
แห้งเลยใส่เดี๋ยวก่อน
ยิ้มแล้ว
มึงสองตอน
มาชิกินน้ำมันเสียตัว มีคนด่าคนด่าสิว
เอาเงี้ยไหนวะ ยังสิวะ
เกือบเลย
จบอะไม่ได้กินแผล
เดี๋ยวได้จังหวะแล้ว
เอ้ยเลยเนาะ เรื่อยเก็บ เวเตอร์
เดี๋ยวได้จังหวะแล้วเตย
โอ้ยต้องพอดี
เดี๋ยว
บัดนี้ผู้ใดตั้งสามารถกินเองได้หรือสิให้ผู้ใดกินก็ได้
เออ
กำหนดซี่บอกได้เบิดว่าผู้ใดกิน
เออ
เรียกตอนไหนบอก
เรียกต้อนได้พร้อมกำหนดให้ได้พร้อมกินเองก็ได้
เฮ้ย
เออที่นี่
เอามา
ยังไม่จอยเห็นมองแล้วนะประเด็นน่ะ
เบิ่งต้น
ไม่เห็น
ไหนเลยไหนเลย เลย เลยไหนเลย
โอ้ยกี่ไง
โอ้ยกินเองก็ได้มันดอก
แม่น
บอกเองเลยไหน
บ่อยากกินเองวะ
เรียบร้อย
ตั้งเดี๋ยวตั้งข้างหน้า
เป็นไงครับคุณถูกวาซะ
เร็ว เออ โอ้เผ็ด
เออ
ไป
เพชรทะเล
สิกินเองก็ได้ให้ผู้อื่นกินก็ได้
ที่สองตอนถ่ายต้น
โอ้มันจำได้ให้เรียกเอาสิกินเอง
อยากกิน เอาตอนนี้ไงไม่จอย
อยากกินบักพริกไหม
โดน
แต่มันผิดตรง
ปังว่ะ
อืม
เอาดี
มามี
ขอปิดคลิปซะตอนนี้
โอ้
มามันจะขอพริกเอา ไป
ขอปิดคลิปไม่จอยก็ได้ปิดดอก บ่ได้
แม่ผู้ใดสิกิน
กิน
ไม่จอย
จากกู
จัง
ตอนนั้นจะถือไว้เลย
ไอ้เหี้ย
ยัง
เหลือ
ยัง เต็ม
เอาน้องหันก็มีอ่ะ
เต็ม
เกือบเนาะ เป็นยังไงครับคลิปเนี่ย
มักบอ
มักบอ
มันมักผมสิเฮ็ดต่อไปครับ
ครับ
คลิปนี้พอมีคลิปหน้า
ยังบอก
หนึ่งสองสาม
คลิปนี้พอทำนี้คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ
ครับ